ก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมอ่ะนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับผมแจกโค้ดนะครับผมมาสอนอะไรวะมาแจกโค้ดนะครับโค้ดเพชร Free Fire ฟรีๆยกเซิร์ฟกันไปเลยนะครับก็รับกันยกเซิร์ฟเลยนะครับผมก็จะรับกันยังไงนะครับเพชรรับกันยังไงคือสองร้อยเพชรเลยนะครับผมก็ ดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับพี่แจกเพชรอีกแล้วแน่นอนเหมือนเดิมเลยเหมือนทุกคลิปเลยนะครับก็จะสุ่มแจกทันทีเลยนะครับผมอ่ะถ้าใครอยากได้เพชรต้นคลิปแบบนี้นะครับกติกาเหมือนเดิมเลยก็คือกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ยูดีมันยูเฟซ คลิปนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับที่สำคัญต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับถ้าใครดูไม่จบเนี่ยก็คือไม่ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับก็จะอยู่ในส่วน อ่าเว็บ YouTube Random Comment นะครับผมพี่ก็ลิงก์มาที่เรียบร้อยนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบหกคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเติมเดี๋ยวพี่จะสุ่มแล้วก็จะเติมให้สดๆเลยนะครับผมโชว์สลิปกันไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม ไปเลยนะครับคนแรกจะได้เลยหรือเปล่านะครับคนแรกอ่ะโอเคได้คนแรกเลยนะครับเป็นน้องคนนี้เลยนะครับเขาบอกว่า อยากได้นะครับเพราะไม่มีเพชรอยากซื้อหนวดขาวนั่นเองนะครับก็มี ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็ชื่อเฟซนะครับผมเดี๋ยวพี่ลองใส่ก่อนนะครับผม จะได้หรือเปล่านะครับถ้าได้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนคนใหม่นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม อ่าอันนี้ต้องยืนยันก่อนนะครับผม พึบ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 อ่ะโอเคปั๊บอ้าวไม่ได้เอาใหม่ อ่ะใครที่จะได้แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับผมเพื่อจะทันข่าวสารนะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับผมเป็นน้องคนนี้เลยนะครับอัดตัวตายนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ทำงานเติมให้เลยนะครับผมเติมสดๆร้อนๆเลยนะครับโชว์สลิปกันเลยนะครับช่องพี่เติมจริงแจกจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เลยนะครับเป็นน้องคนนี้นะครับผมอัดตัวตายนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับดีนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับน้องคนนี้เลยนะครับผมได้รับ diamond ฟรีหรือเพชรฟรีเนี่ยหกสิบแปด diamond นะครับผมก็ใครที่ได้แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแชร์ลงกลุ่ม Free Fire หรือว่า แชร์ขึ้นหน้าเฟซตัวเองนะครับหรือว่าแชร์ลงกลุ่มไลน์ต่างๆก็ได้นะครับผมที่เกี่ยวกับ Free Fire นะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ดี คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ ดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ ก่อนจะไปนะครับก่อนจะไปดู การรับเพชรนะครับแจกโค้ดรับเพชรนะครับเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตกิจกรรมดีกว่านะครับในวันนี้ก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับในส่วนกิจกรรมที่มาใหม่ล่าสุดนะครับมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่มาใหม่ล่าสุดเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมนี้เลยนะครับนี่นะครับผม กิจกรรมเติมเพชรตามจำนวนที่กำหนดไว้นะครับเพื่อรับของรางวัลอ่านะครับนี่เลยนะครับผมก็จะเป็น ร่มชูชีพนะครับปีกของปีศาจนั่นเองนะครับเติมเก้าสิบเก้าเพชรนะครับรับฟรีทันทีถาวรเลยนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยรับเป็นตัวนี้เลยนะครับ เจ เอส จี นะครับผมเกตบอร์ดนั่นเองนะครับผมแล้วก็รางวัลใหญ่เนี่ยก็คือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมรับปีกตัวนี้เลยนะครับเป็นกระเป๋า Shadow Wing นะครับผมก็ที่น้องๆหลายคนอยากได้นะครับผมอ่าใครที่ได้เพชรพี่ไปเนี่ยก็นำไปสะสมตัวนี้ได้เลยนะครับผมอ่ามีหวังมีสิทธิ์ได้ปีกแน่นอนนะครับแล้วก็ ในส่วนที่พี่สอนรับเพชรเนี่ยนะครับผมอ่าแจกโค้ดรับเพชรเนี่ยก็มีส่วนสะสมได้เหมือนกันนะครับผมอ่าโอเคนะเป็นกิจกรรมที่เข้ามาวันนี้เลยนะครับวันที่อ่ายี่สิบหกนะครับผมยี่สิบหกเนาะ อ่าแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมอีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นในส่วน login นะครับผมนี่รับไปนะครับแล้วก็ในส่วนอ่า อัพปืนให้ปังนะครับ เอ เค Dragon นั่นเองนะครับก็จะเป็นอ่า login รับเกตมังกร เอ เค สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับก็รับฟรีทุกวันนะครับสำหรับการ login ฟรีๆนะครับผมก็คือสะสม login นั่นเองแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็น ทวงบัลลังก์ Booyah นั่นเองนะครับ login เพื่อรับโทเค็นมงกุฎนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็จะแลกในส่วนนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรม Booyah Day นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่พาเข้ามาดูนะครับนี่นะครับผมเรากดเช็คอินไปก่อนเลยนะครับเช็คอินก็คือให้เลือกตรงนี้นะครับสีเดียวกันจะได้สิบห้าโทเค็นมงกุฎนั่นเองนะครับแล้วก็ ในส่วน Booyah Go นะครับก็จะเป็นเล่นเกมนะครับผมพี่ก็เล่นไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับมีหลายอย่างเลยเดี๋ยวพี่แลกตรงนี้ก่อนนะครับใช้มันคุ้มนะครับผมตอนนี้พี่ก็แลกชุดไปแล้วนะครับที่พี่ใส่อยู่หน้าล็อบบี้นะครับพี่ก็ใส่อยู่นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนนี้ก็ อ่ะแลกให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะตอนนี้พี่เหลืออ่า แปดโทเค็นนะครับเหลือแปดโทเค็นเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะในส่วนหุ่นยนต์ไอ้รูปปั้นนะครับผมรูปปั้น Booyah Day เนี่ยก็จะใช้ในส่วนตั้งเวลาเราเริ่มเกมนะครับอยู่ในล็อบบี้หลายคนนะครับเพื่อจะรับเพชรหรือว่าเหรียญนั่นเองนะครับผมที่พี่สอนหาเพชรนั่นเองนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ทะลุ สามพัน ล้านแล้วนะครับผมก็เปิดทุกอย่างเลยนะครับผมอ่ะนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับในส่วน อ่า กิจกรรมแจกโค้ดนะครับแจกโค้ดเพชร Free Fire นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับผมโอเคพี่ขอคนละหนึ่งไลค์กันก่อนเลยตอนนี้นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปนะครับผมอ่าโอเคเรามาดูเลยนะครับผมอ่าให้เรานะครับผมเข้ามาที่เพจ Garena Free Fire นะครับเพจ Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับก็จะมีโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับที่ จี เอ็ม บอกนะครับผมก็คือสองร้อยเพชรนะครับราคาปกติก็คือเจ็ดสิบบาทนะครับผมแต่ว่านะครับ ถ้าเราซื้อนะครับในแอป AirPay นะครับเสียตังค์นะครับเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับผมก็คือหนึ่งบาทได้รับฟรีๆนะครับก็คือสองร้อยเพชรนะครับผมก็จะมีแต่เราอ่ะต้องใส่โค้ดนะครับผมอ่าก็คือโค้ดก็จะอยู่ตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นโค้ดอ่า เอ พี นะครับ ดี ไอ เอ นะครับผม เอ็ม โอ เอ็น ดี นั่นเองนะครับ เอ พี Diamond นั่นเองนะครับผมอ่าให้กรอกในในแอป AirPay นั่นเองนะครับที่พี่เคยสอนไปคลิปนานแล้วนะครับหรือว่าใครไม่รู้วิธีกรอกโค้ดนะครับก็จะมีในส่วนวิธีทำเนี่ยในในเพจอ่า AirPay นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีเติมนะครับผมก็จะมีบอกทุกอย่างเลยนะครับในโพสต์นี้นะครับก็คือหนึ่งนะสำหรับลูกค้าใหม่ดาวน์โหลดแอป AirPay และยืนยันตัวตนให้เสร็จสมบูรณ์ก็คือต้องลูกค้าใหม่เท่านั้นนะครับแล้วก็สองนะครับเข้าที่แอป AirPay นะครับคลิกแถบคูปองนะครับอยู่ด้านบนนะครับของหน้าจอนะครับแล้วก็สามนะครับกดปุ่มคูปองแล้วก็ใส่โค้ดนี้เข้าไปนะครับนี่เลยตามหน้าจอนี้เลยนะครับผมแล้วก็สี่นะครับเข้าเกม Free Fire แล้วก็ไปซื้อเพชรในเกมนะครับผมได้เลยนะครับก็คือถ้า ลูกค้ากดซื้อเพชรหนึ่งครั้งนะครับในราคาสามสิบห้าบาทนะครับลูกค้าจะได้เงินคืนสามสิบห้าบาทอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็คือฟรีๆเลยครั้งแรกนะครับแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยก็คือถ้าลูกค้ากดซื้อเพชรนะครับครั้งที่สองในราคาสามสิบห้าบาทลูกค้าจะได้รับเงินคืนสามสิบสี่บาทนะครับเพิ่มอัตโนมัติแล้วเท่ากับว่านะครับจ่ายเพียงหนึ่งบาทนะครับผมแต่ได้เพชรทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเพชรเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะก็คือ เติมเราต้องกดซื้อไปก่อนนะครับสองครั้งนะครับผมก็คือ ครั้งแรกคืนเงินเต็มจำนวนสามสิบห้าบาทครั้งที่สองคืนสามสิบสี่บาทก็คือเราจ่ายไปแค่บาทเดียวนะครับเราก็ได้มาสองร้อยเพชรฟรีๆเลยนะครับก็อย่าลืมใส่โค้ดนี้ด้วยนะครับนี่นะครับผม เอ พี ดี ไอ เอ เอ็ม โอ เอ็น ดี นะครับผมนี่เลยนะครับที่พี่ทำสีน้ำเงินไว้ตรงนี้นะครับผมคือให้ใส่โค้ดถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้เงินคืนนั่นเองนะครับก็จะไม่ได้ส่วนลดนะครับผมโอเคเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับการแจก โค้ดเพชร Free Fire นะครับผมก็ใส่ได้ทุกคนเลยนะครับใส่ได้ทุกคนเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมการแจกโค้ด Free Fire แจกโค้ดเพชร Free Fire นะครับผม อ่ะแล้วก็ในส่วนอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนเอ่อ อันไหนล่ะกิจกรรมที่พลาดไม่ได้นะครับที่พี่รับรางวัลไปแล้วนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คืออ่า เรียกเพื่อนกลับมานั่นเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมกล่องตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นกล่องโบย่าสีเหลืองนั่นเองนะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีเพชรรางวัลใหญ่ที่สุดก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนะครับพี่ก็ทำคลิปสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับ diamond ฟรีๆเหมือนต้นคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ยูดีเมนต์ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกโค้ดประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ